วันนี้เจอ FC ผมไหม
เดี๋ยว ไม่เจอ
Sky Raider,
ไม่เจอ
ready to strike.
เศร้าอ่ะ
สงสัยวันนี้เขาไม่ได้เล่นมั้ง
บ้านะเป็นไปไม่ได้นี่วันเสาร์ อาจจะไปกินเหล้าก็ได้
<laughs>
มีตัวเลือกอื่นให้เขาหน่อยสิ
รอดูก่อนแต่น่าจะมีเดียมโลประมาณนี้เลย ไม่ได้ปรับไฮเลย
ผมตั้งมีเดียม
Injecting Calixium particle. Bridge initiated.
น่าจะ16เองมั้งไม่ได้อัพแรม
แรม16ก็พอ
คอมสเปคแรม16ก็ ไหวอยู่นะมีเดียม
มันไม่แน่จะกระตุกมันมีต้องดูก่อนว่ามันเป็นที่อะไรมันอาจจะเป็นที่ฮาร์ดดิสก์ด้วยของที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ด้วยอะไรแบบเนี้ย ก็ของเยอะๆก็มีโอกาสกระตุกเหมือนกันไอ้เกมเนี้ย
แต่ที่ชัดที่สุดนะเป็นที่อัปเดต <laughs> เป็นที่อัปเดตหลังอัปเดตมาแม่งเป็นเลย
เออใช่แพทแต่หลังๆมันแปลก
โอ้
Objective: dismantle Corite extractors.
ๆอย่าง frame gen ผมมันก็ชอบ ไม่เปิดทำงานมันก็ต้องมาเปิดให้มันใหม่ดี
Corite extractor deploys in 10 seconds.
ไปแล้วนู่นไอ้เหี้ย
พอเขาตาย
เปิดมาพอค่อนร่วงก่อนเลย
Energy. Weapon not ready.
โดนข้อ
ลูมิเน่ยิงลูมิเน่ได้ไหม
ผมเล็งโซโล่เลยเมื่อกี้
Insufficient engine output.
เดี๋ยว
เจลลี่ใกล้ตายเจลลี่ตาย
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
เอาต่อไปตาผมแล้ว
อาลีเนียอาลีเนียอาลีเนีย เดี๋ยวผมยิงอินฟอร์โนให้ดีกว่า
มันเข้ามารังแกสกายเรเดอร์ผมใส่แม่งเลยเฮ้ยสกายปีกไฟว่ะทีมมัน
เดี๋ยวรอเอสเทเกิดก่อน
ปีกไฟทรงปีกมันสวยอ่ะมันเป็นปีกแบบเดลต้า
ยิงอินเฟอร์โนไปก่อน
โรเทตแป๊บ
Welkin,
ใครก็อยาก ได้
ready to pick off some stragglers.
คนไล่ สกายดีแล้ว
Weapon not ready.
สกายเลทใกล้ตายนะ
Shield deactivated. Enemy down.
ไอเชี่ยยิงไม่โดนมันอัพลงไม่ได้เศร้าเลย
Corite extractor dismantled by enemy.
อ๋อไม่ทันละ
เอา กระสุนพอดีเลย
เศร้าเลย
สเตลาริ
ไม่ได้แล้ว
Stabilize.
สเข้าไปละ
บีใกล้ออกไปบีก่อน
Corite extractor deployed. Energy low. Dismantling Corite extractor.
เฮียลุมกัน 4-5 คน
ตายไหม
Energy low.
ไอสเตลาริสตามหลังเราอยู่นะ
ไม่ใช่
วิ่งไปเอเลย
เราอยู่ที่เสาใช่ไหม
อ่า
วิ่งไปเอเลย
ถอด
เมื่อกี้เออเมื่อกี้แบบว่าเฮ้ย
Mode.
เดี๋ยวสเตลไม่ตามมากด skill สามใส่เปิดออกใส่แม่งเลย <laughs> กันพลาด อีกนิดเดียวแล้วมันจะ ยิงอะไรโซโล่ยิงมันเข้าดิยิงมันเข้าดิ
Stabilizing.
เปิด
ข้าง
เตลาริ
โล่
หลังผมมี3ตัว อดิเดตน่าจะล่าง2นะปล่อยมันเดี๋ยวไม่ต้องยิงมันนะปล่อยมันไปก่อน
Shield, Corite extractor deploys in 10 seconds.
อุ๊ยอะไรเนี่ย
โรเทต
ว่าไม่โดนมือไม่ค่อยดีเลย
Lumine, locking in to harass enemy defense.
เซราลิสครึ่งหลอดละ
ตายแล้ว
Corite extractor deploys in 10
เอสทีตายแล้ว
โดนตกบูลลี่ มันยิงอย่างเดียวเราวิ่ง
ไปรอบีนะไปรอ
Corite extractor dismantled by
โอ้
บีมีคนมาว่ะบีมีคนมา
enemy. Shield offline. Enemy down.
อารีเนตตายไปแล้ว
บีมีคนมา
สเตลมันเกิดแล้วส
Insufficient engine
เชี่ย
เตล
output.
บีสามตัวเลยสัส
มันเกิดแล้ว
Welkin, ready to pick off some stragglers.
เตล มันไม่ยอมกดเกิดอะไรวะเนี่ยมันอีกตั้งนานแล้วนะ
<laughs> ทำไมไม่ยอมกดเกินล่ะ
ผมยิงบีไม่เข้าอ่ะ โอเคเข้าแล้ว
Weapon not ready.
ติดหมอกมาเมื่อกี้
Warning. Fire from behind.
เสีย
นี่ก็อ่อนหายแล้ว
The sky is ours! Weapon not ready. Enemy down. Dismantling Corite extractor. Corite extractor deployed in 10 seconds.
Lumine, locking in to harass enemy defense.
ผมไปรออยู่เอนะ มันเห็นกัน
Energy low.
มันเห็นว่าเรามาเอเหมือนกัน
Corite extractor deployed.
เห็นลูก
ได้สักที
อ๋อตายดี
แล้วก็ตายเลย โอ้ยไม่ทัน
ตาย
Deactivated.
สกายเรากดเกือบได้แล้วเมื่อกี้ โดนตามเก็บโดนตามไปยุ่งก่อน
โอ้เต็มเลย
Shield deactivated.
ลูกนี้เราโดนเล็งเก็บเป็นตัวแรกๆเลยป่ะเนี่ย
Corite extractor dismantled by enemy.
ฮิว แบบฮิวไม่ค่อยทัน
Fluid armor offline.
Welkin, ready to pick off some stragglers.
เรื่องนี้ตาย ไม่ได้ตาย ไปอีกล่างนะล่างเล็ก
Fire from left.
โอ้ ตีลังกายฮะ
Fluid armor offline. Corite extractor deploys in 10 seconds.
ลูกนี้มันเกือบตายแล้วเกือบ
แป๊บหนึ่งฟอร์คอนมันเอาผม
Corite extractor deployed.
โอ้ยฟอลคอนมันยิงผมใหญ่เลยวะ
Corite extractor dismantled by enemy.
สกายไม่ดูสเตลลาริสเขาเลยอ่ะ
Corite extractor deploys in 10 seconds. Corite extractor deployed.
สเตลเขาไม่ใช่สายสู้เลยซ้ำ
Energy low.
ดูแล้วเขาวิ่งหลบผมตลอด
Unavailable. Energy low.
ฟอลคอนใกล้ตายแล้วยิงหน่อยนะ
Not ready.
นี่ตาย
ฟอลคอนใกล้ตายนัดเดียว
ไม่ใช่สเตลลาริส
เชี่ยเกือบได้แล้วอีกนิดเดียว พอจบ
Weapon not ready.
ไม่มี skill เหลือจะสู้แล้วไอ้อะไรเนี่ยโอ้โห ไอ้โดนจีโดนจีลงไม่
Extractor deploys in 10 seconds.
ได้ลงไม่ได้
Dismantling Corite extractor. Shield online. Corite extractor deployed.
เฮ้ยบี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 ไม่นี่ไปบีไม่นี่ไปบี
สกายตาย
Corite extractor dismantled.
ไปไปไปบีไป
Weapon not ready.
มันนี่ตาย
ฆ่าอินเฟอร์โนหน่อย นี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปละ
สวยสวย
Double kill.
ถ้าไม่มีใครเจาะก่อนก็ได้ตอนนี้
Corite extractor dismantled.
ยอดเท่ากันสักที
ต่อไปเอ
เกมนี้มันชิงจังหวะจริงๆว่ะ เอแมทเนี่ย ฝั่งนู้นมันเร็วและ damage มันเยอะ
Weapon not ready.
ฝั่งเรา
เฮียกดสองแล้วแม่งไม่ออก
ต้องได้
เตะ
Triple kill.
อ๋อฟอคอนเพิ่งเกิดด้วย เกิดมาแล้วเห็นกูเลย เอากูเลย
นี่ นี่เห็นป่ะดูมินี่
ผมกำลังเกิดแล้ว
Corite extractor deploys in 10 seconds.
เดี๋ยวแป๊บนึง
Energy low.
ไม่ตายวะไม่ลงไม่ลงสกายไม่ลง
Corite extractor deployed.
อันนี้ตาย
Corite energy low.
นี่โดนไปละนัดหนึ่ง สองนัดละ
อ๋อ
Insufficient engine output. Corite extractor deployed.
มันยิงใส่ผมอยู่
โอ้
Enemy down.
นี่ตาย
จะได้
Weapon not ready.
โอ้พอดี
Corite extractor dismantled by enemy.
เอ้า
Corite extractor dismantled.
จะได้ยอดเท่ากัน มาเจอกันอีกกันเนี่ยตัวตัดสินเนี่ยว่าใครอยู่ใครจะไป
Warning.
ฟอลคอน ตาย
Double kill.
ฟอลคอนตายแล้ว
สวย โอเคผมอยู่เป็นทีพอยต์แล้ว
Energy low.
โอ้
ไกลกว่านี้ดิ
ว้าวว้าวว้าวแทงว้าว
Weapon not ready.
อันนี้เลยนะ
Large Corite extractor deployed. Large Dragon Shatterer dismantled by
นัดเดียวไอ้สกายไรเดอร์นัดเดียว
ยังอยู่
เอ้าเขายึดไปเหรออ๋อ
ไม่ได้ ตาสกาย
ใครออกมา
From left.
ไม่ดู Stellaris กันอีกแล้ว โยมไม่ใช่หน้าที่ผมนะเว้ย ไอ้พวกนี้มันบินเอาแต่โฉบไปโฉบมา
Battle ends in 180 seconds.
ไอ้ Falcon ก็มีนะเว้ยสแกนหายังได้
ยากแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอก
สกายหรือว่าสกายมันใช้นี่วะใช้ trick มันอะ เปิดฟ้าฟ้าแล้วยิงไม่เข้ามัน มันเกิดโจสองจุดพร้อมกันแล้วมันมี Stellaris ไง โดนหลอยได้เลย
กูอยู่บี
Lumine,
ฟอลคอนอยู่ นู่น
บี
locking in to harass enemy defense.
ไปบี ไปบีไปบีก่อน
Energy low. Corite extractor deploys in 10 seconds.
เดี๋ยว
เฮ้ยแต่เอมันเกิดก่อนนะ
Corite extractor deployed.
ผมมาบีคือผมกะจะไปยืดมันเลยไม่ให้มันหลอย
ฟอลคอนมันอยู่ ไม่ทันละ
เนี่ย Stellaris อีกแล้ว
ไม่ฟอลคอนอยู่ตรงนู้นไงเมื่อกี้
Defeat.
หมายถึง
ฟอลคอนมันอยู่ตรงนู้นตรงตำแหน่งนู้น
ไม่ Falcon เราอยู่กับเราปะเมื่อกี้
ไม่อยู่มันอยู่ตำแหน่งนู้นมันอยู่
เอ้าอยู่ตำแหน่งนู้นก็ต้องดู Stel ให้ดิ
นั่นเดี๋ยว
Dismantling Corite extractor.
เออ
ช่างมันไม่เป็นไร
Corite extractor deployed.